สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมาสิบเซนกันค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วค่ะมื้อนี้ นี่ตำซั่วค่ะ หอม เม็ดกระถินค่ะพี่น้องค่ะ ผักค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวบัวพร้อมค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมาสิบเซนกันค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมา โรยโรยโรยลงไปค่ะพี่น้อง ว้าวน่ากินมากเลยเดี๋ยวค่ะสิบแสบกันค่ะพี่น้องค่ะ เซนเซนเซนปวด น้ำลายแตกค่ะ อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ ตำเองค่ะพี่น้อง ตำแบบบานๆค่ะ แซ่บคือเก่า มีมือเจ้าของ แต่บ่แซ่บเขาแซ่บเอง <laughs> สินค่ะ อืม แซ่บผักค่ะ ผักค่ะเหลาใส่เหลาใส่ ผักสดๆ ผักจากสวน บวบจากสวน แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาค่ะมา มากินน้ำกันค่ะ กินคนเดียวค่ะมันเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะ เดี๋ยวค่ะมาเด้อ อืมแซ่บฝีมือเจ้าของแซ่บคือกัน แซ่บเหมือนเดิม กินยำได้แซ่บยำเนี่ย แซ่บๆพี่น้อง มาค่ะมาพี่น้องค่ะแซ่บๆเหมือนกันค่ะ